ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกด้วยนะครับ
It's gonna get harder from here. We gotta get smarter to make it out alive. 'Cause you say stop and we say go.
Welcome on Australia Island Bye bye หาอะไรไม่รู้ครับ <laughs> แต่ว่าเราต้องมาใช้อยู่ชีวิตอยู่บนเกาะนี้นะครับ ก็คือเป็น map ที่เขาทำขึ้นมานะครับ map ชื่อว่า Australia is land นะครับ ก็คือต้องหาทางอยู่รอดได้นะ อันนี้ผมพูดจริงนะครับว่าผมไปลงคอมมาใหม่นะ ก็ไม่มี Too Many Item นะครับ ก็สดๆเลยเนี่ย สดๆ ไม่มีคัด ไม่มีคัด ถ่ายต่อครับเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็มาอย่างแรกครับ สิ่งที่สำคัญนะครับของ Minecraft อยู่แล้วคือไม้ครับ เพราะฉะนั้นผมจะ เริ่มชีวิตใหม่เกาะนี้ออสเตรเลีย is land นะครับ กูจะย้ำเลยนักหนาวะเนี่ย นะครับ ตัดไม้ตัดไม้ เขาบอกว่า map นี้มันเป็นเกาะที่เขาสร้างขึ้นมากันเองนะครับ เพื่อแค่ว่าเอาให้เราอยู่รอดพอ อยู่ได้แค่นี้ ขาบก่อนเลย สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกนะครับ ก็คือ ขุดหินครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียไม้เยอะไง ในการแบบว่าอะไรนะ ถ้าเป็นแบบเครื่องมืออื่นอย่างเงี้ย นะครับ หนูแม่งใต้นี้แหละ จริงๆไม่อยู่หรอก ผมแค่มาขุดเฉยๆ เฮ้ย มาถึงเจอถ่าน สุดยอดเลยอะ เก็บถ่านไหมเนี่ย เอาไปทำไฟก็ได้ อะไรวะ ทำไฟก็ได้ เผากินก็ได้ เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะแค้นอะไรนะ <laughs> เพราะว่าสปอนนี่ สปอนนะครับ ก็คือ ไฟล์ตัวสุดท้ายมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ได้โหลดมานะครับ ก็เลย กะว่าจะลบแล้วก็โหลดใหม่หมดนะครับ แต่ว่าจะเอาเว็บไหนก็เดี๋ยวดูกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ สปอนนี่มีคนเขาขอมานะครับ ก็คือสปอนเนี่ยมันจะมีแบบไงนะ 2ยุคนะครับ ก็คือยุคแรกอ่ะเป็นยุคที่แบบว่าปกติ <laughs> ก็เอาง่ายๆเลยว่าเหมือนยุคแรกอ่ะเป็นภาคหนึ่งนะครับ แล้วยุคที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบเหมือนภาคเสริมขึ้นมานะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ คนที่เขาเคยเล่นเนี่ยให้มันกับมอสตัวใหม่นะครับ บอกว่าอะไรนะ monster ใหม่ การพัฒนาร่างใหม่ แบบใหม่ โอ้เยอะแยะครับ ไม่รู้จะบอกไงดีนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยว ผมกะว่าจะขุดหินสักเท่าไหร่ดีวะจนกว่าไอ้นี่จะพังอะ อาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะครับ ก็ต้องทำใจนิดหนึ่ง <laughs> ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับ ก็กะว่าจะ cast ต่อๆไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีอะไรจะ cast แล้วจริงๆนะครับ จะเล่นยังไงยังไงนะรู้เรื่อง รู้เรื่องคือไอ้ป้ายเมื่อกี้ผมอ่านไม่หมดครับ ผมอ่านแค่ เวลคัมครับ โอเค นี่มาโห ปึ๊บ เอาอะไรก่อนดีวะ เอาที่ขุดหิน ช่วงนี้ก็เสียงแหบครับ สำหรับถ้าเกิดผมพูดอยู่กับแบบ อะไรหายไปนะ ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เสียงแหบครับ พูดมาก ทุย ไม่ใช่ ขวาน แม่สำคัญไม่ได้เลยครับ 4อย่างนี้ นะครับ โอเค เก็บ เอ้ย ขวานเอาสัก2อัน เพราะว่าเราต้องใช้ต้นไม้เยอะไง ก็ไม่รู้ว่า ต้องใช้อะไรบ้าง เอาเป็นว่าผมสร้างบ้านอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงแถวป้ายเลยเนี่ย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย รู้เลย นี่ตรงนี้ เดี๋ยวรู้เลยว่าเป็นไง ก่อนอื่นเคลียร์ทางก่อน ขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ตรงนี้หรือว่าแถวอื่นดีวะ ก็ดูก่อนละกัน ดูก่อนแล้วกันนะ เนี่ย โอ้ย ตัดไปเลยเนี่ย กลัวอะไรวะ ตัด ต้องอยู่ ต้องกิน ต้องใช้ เอาง่ายว่า part แรกที่ผมถ่ายเนี่ย ผมจะสร้างบ้านอย่างเดียวนะครับ อาจจะมี 1/2 1/3 1/4 ก็ว่าไปนะครับ เพราะว่า เนื่องจากที่ผมเคยบอกไปนะ ว่ามีเด็กเกรียนมา อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรว่ามาโต้แย้งอะไรกับผมแม่งไม่รู้แล้วผมก็โดน 15 นาทีครับ คือแบบว่าไม่สามารถถ่ายเกินได้นะครับ ก็ต้องทำใจหน่อย ตอนนี้ก็เคลียร์เรียบร้อย <laughs> จะได้ว่าเด็กคนนั้นก็โดนลบทิ้งไปแล้วครับ หานี่ต้นข้าว ต้นข้าว เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวค่อยมาจอนชาวไร่นี่หลังเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อคิดว่าหมู <laughs> คิดว่าหมู ตาฝาด นี่เริ่มหิวแล้วดูหลอดเริ่มลดแล้ว ก็ต้องหาอะไรประทังชีวิตก่อนนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ก็ยังลดไม่ค่อยเยอะนะลดนิดเดียวก็ถือว่ายังได้อยู่ ได้อยู่แต่ว่าต้องรีบครับ ทำเวลา ไปเลยลงมา สร้างไหนดีวะ เดี๋ยวทำไมตรงนี้แม่งรกจังวะ ขุดออกครับขุดออก มันจะได้ไม่ค่อยรกพื้นที่เท่าไหร่นะครับ มา สร้างตรงไหนดีวะตรงนี้เลยตรงนี้เลยรู้เลย ไหนวะไอ้เครื่องมือก็มีนี่ไง เดี๋ยวเหมืองเนี่ยเราจะหากันทีหลังนะครับพวกเหมืองพวกอะไรนี่ก็หาทีหลังครับก็แล้วแต่ ชีวิตไม่ยืนยง คือซ้ายออกครับคือซ้ายออก นะครับก็มันมีวิธีประหยัดทรายส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่าเราเผากระจกมาแล้วเนี่ยเป็นกระจกเหลี่ยมใหญ่ๆใช่ไหมครับแล้วก็มาคราฟให้มันเป็นอันเล็กอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับหรือว่าใครที่นั่งดูอยู่แล้วเอาไปเป็นความรู้ใหม่ก็ได้นะครับ เฮ้ยไผ่เดี๋ยวนึง ปลูกก่อน วางนี้เลย <laughs> วางอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ทำตรงไหนดีวะไอ้เหมืองอะไรเนี่ยขุดตรงนี้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าจำเป็นจริงๆครับ ไม่มีหินนี่แม่งอยู่ไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้ อะไรอีกวะเนี่ยเยอะแยะเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอจัดเรียงนิดนึง เฮ้ยผิดอัน เอ้าอะไรวะมีสายร่วงอะขุดออกให้หมดเลย โอเค ขนาดบนนั้นยังมี สุดยอด ขุดลงเรื่อยๆครับขุดลง นะครับเสียงใต้ดินก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมีเสียงอุ้ยอะไรก็ทั่วไปนะครับ บางคนก็อาจจะกลัวนะครับอาจจะแบบปิดเสียงนะ เกียร์แล้ววะ51โอเคขุดไปก่อน เฮ้ยทำไมใต้นี้แม่งมืดจังวะ เอ้ยข้างนอกมืดแล้วเหรอ อ้าวยังคิดว่ามืดแล้วแม่งลงไปในถ้ำแล้วหัวหายไปเลยนะ 4 5 6 2 3 4 5 6ตรงนั้นเท่าไหร่เดียว7 8 9ไม่ผมว่าจะทำแบบเรียงไว้ข้างนอกเลยอะ ทำเลยดีกว่าวะ เหลือไว้นิดนึงเหลือไว้นิดนึงก็ยังดี นะสุดยอด เหมือนอะไรวะเหมือนทำโครงบ้าน บางคนก็สงสัยทำไมไม่ปิดตรงนู้นเป็นหัวประตูไม่เอาอะครับ <laughs> เนื่องจากว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นข้างหลังครับไม่เอาเป็นข้างหน้า ขุดซ้ายออกขุดซ้ายออก อะไรวะไม่พอโอ้โห ผมว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ <laughs> ผมว่าต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้สักพักหนึ่งนะครับ ไม่งั้นนี่เดดเคแอนสบองเทแน่นอน หลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยลืมเอากล่องคราฟเข้ามาให้ตายเถอะ ตัวคราฟตัวคราฟ ตัวนี้เป็นตัวที่สุด เฮ้ย เฮ้ยกูยังเล่นมุกไม่จบเลยอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิกูยังเล่นมุกไม่จบเลย <laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่สุภาพมากครับ รู้ไหมครับตัวอะไร ตัวคาบ <laughs> เล่นเองแก้เอง นะครับเนื่องจากไม่มีคู่โคออฟนะครับต้องเล่นคนเดียวนะครับโดดเดี่ยวเดียวได้ ต้องอยู่อย่างนี้สักคืนนึงว่ะ จะตายไหมวะเนี่ย ผมว่าทำกล่องเก็บไว้ดีกว่าครับ เพราะพอเราออกไปปุ๊บเงี้ยสร้างบ้านเสร็จปุ๊บพอดีอ่ะ เอาไว้หมดเลยเร็บ เร็บเร็บเอ้ยมีดาบนี่ว่ะกลัวอะไรวะโหจะมัดจะมวยจะกล้วยอะไรก็มา ไหนวะ นี่โอ้โหเสียงอย่างไกลเสียงอย่างไกล แดก เรียบร้อย กลัวอะไรวะแค่นี้ จริงๆไม่ได้กลัวหรอกกลัวมันแบบว่า อะไรวะไม่ได้มาตัวเดียว มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ เฮ้ยเนื้อ อย่างน้อยก็อยู่ได้ <laughs> อย่างน้อยก็อยู่ได้ ถ้าตายแล้วมันจะเกิดไหนวะตายแล้วมันจะเกิดนี่บอกเนี่ย ผมไม่เคยเล่นมาไม่เคยตายครับมีแต่ คนช่วยประทังชีวิตให้ครับจนแบบว่า จนรุ่งเรืองครับรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ เอาไงดีวะออกไปลุยเลยดีกว่านะครับออกไปลุยไปนั่งทำเลยดีกว่า ตรงนี้ก็ไว้ขุดเหมือง ขุดเหมืองทำเหมืองอะไรอย่างงี้นะครับ ขุดไปสร้างบ้าน30โอเค มาต่อกันต่อพื้นต่อพื้น จะเสร็จละจะเสร็จละ อีกนิดนึง โอ้โหประสบการณ์การอยู่รอดนี่สุดยอดแล้วสำหรับผม ไม่เคยรอดสักวันทุยไม่ใช่ นะ